รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครู สายผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นางทิพจันทร์บุญภา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านค้อ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านค้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลระเวียง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ มีคณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน โรงเรียนบ้านค้อเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สรุปผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ได้มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยพัฒนากับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ร่วมกับคณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สามารถนำมาปรับปรุงและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ มีการส่งเสริมการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการศึกษา การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูนำนวัตกรรมทางการศึกษามาปรับประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน จัดทำการประเมินนิเทศการศึกษา รายงานตนเองของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมและแลกเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ พี แอล ซี ขับเคลื่อนนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามนโยบายและการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีการจัดประชุมชี้แจงครูและบุคลากร และมอบหมายงานที่เหมาะสม มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ใช้เครื่องมือพัฒนาสถานศึกษาคุณภาพผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างและนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริม คุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และให้บริการในด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสา และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยมีระบบ มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการพัฒนาจริง ติดตามผล รายงาน และนำผลที่ได้นำไปใช้ในการทำนวัตกรรมบริหารและนำไปปรับปรุง องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม มีจิตสำนึกที่ดี เสียสละ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ยึดถือผลประโยชน์ของข้าราชการเหนือกว่าประโยชน์ตนเอง และมีการสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ โดยปฏิบัติตนตามกฎหมายและกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ โดยมีจิตสำนึกมุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายไม่เลือกปฏิบัติ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ และมีความสามัคคีในองค์กร ชุมชน โดยใช้หลักในการดำเนินชีวิตแบบกัลยาณมิตรในการครองตน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน